สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะครับ ทางช่อง Football Station สถานีฟุตบอล แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Football Station นะฮะ ก็วันนี้ครับ เรื่องที่จะมาพูดคุยก็แน่นอนนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับยูริติเลอมันส์นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับมิดฟิลด์วัย ยี่สิบห้า ปีชาวเบลเยียมนะครับ ก็คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ bye bye ยูริติเลอมันส์เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า มีข่าวจากฟุตบอลลอนดอนอย่างที่ผมเขียนไปในเพจ แล้วก็ในช่องชุมชนของผมนะครับ ว่ายูริติเลอมันส์เนี่ยมีโอกาสสูงที่จะย้ายออกไปจาก เลสเตอร์ซิตี้ในซัมเมอร์นี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเคยมีกระแสว่าเตเลมันอาจจะต่อสัญญาอีกหนึ่งปีเพื่อขายให้ได้ราคากว่านี้หรือเปล่า แต่ในฟุตบอลลอนดอนเขาบอกว่าราคาของเตเลมันที่อาจจะตกลงกับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลกับเตเลมันเนี่ยคือ agree personal term แล้ว ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับ อ่ะก็ฝากสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝากกด Subscribe ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันด้วยนะครับนะ และขออภัยที่สวัสดีมือเดียวนะฮะตอนเริ่มคลิปเพราะว่า เพิ่งเรียนเสร็จนะฮะนะก็ถือว่า มาอัดคลิป ฉุกเฉินเลยนะ <laughs> นะแต่ก็คืออยากจะมาอัดคลิปคุยกับทุกท่านอ่ะนะครับ ซึ่งแน่นอนผมว่า ยากแล้วแหละกับการที่เตเลมันจะอยู่ต่อในซีซั่นนี้นะครับ แต่ก็ดีนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมเขียนไปในเพจว่า ยูริติเลอมันส์เนี่ย คือมีข่าวมาตลอดใช่ไหมว่าจะย้ายออกและตอนนี้เนี่ย agree personal term กับ อาร์เซนอลได้แล้ว แล้ว มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยต้องคิดที่อยากจะขายเตเลมันออกไปคืออะไรครับทุกคน แน่นอนงบดุลของสโมสร ถึงแม้จะมีนักเตะสำคัญ เป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์สำคัญของสโมสรเนี่ยแต่ไม่มีนักเตะคนไหนที่ใหญ่กว่าสโมสรครับ นะครับ หมายถึงว่า คือแบบเอานักเตะเป็นหลักใหญ่กว่าสโมสรเนี่ยเราต้องพิจารณาในการขายยูริติเลอมันส์ออกไปครับ เพราะว่าถ้าไม่ขายแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยสโมสรเนี่ย งบเนี่ยจากที่ผมตามข่าวเลสเตอร์ซิตี้มาตลอดเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเอาตัวเลขเนี่ยงบที่ติดลบอยู่เนี่ยประมาณ สามสิบ ตีตีกลมๆนะฮะ สามสิบ ล้านปอนด์นี่คืองบที่สโมสรของเราเนี่ยติดลบอยู่นะครับ เหมือนแบบเป็นเลขตัวแดตัวแดงอะงบดุลน่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันถึงต้องมีการขายนักเตะออกไปไง อย่างที่เคยมีสกู๊ปจากเลสเตอร์เชอร์มาเนี่ยว่า เลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ยังไม่ได้เดินดิวตลาดซื้อขายอะไร เพราะว่า คือต้องขายมีขาออกก่อนอะถึงจะทำตลาดขาเข้าซื้อใครเข้ามาเสริมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องรอเวลานะครับ แน่นอนนะครับซัมเมอร์ที่แล้วนะครับซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าสกู๊ปเนี่ยที่ผมเคย เคยเอามาให้ให้ทุกท่านกันเนี่ย ที่เอามาฝากเนี่ยคือ เลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ซัมเมอร์ที่แล้วเป็นซัมเมอร์แรกนะครับ since นับตั้งแต่ครับ สองพันสิบห้า นะครับที่ไม่ได้ขายใครออกไปเลยครับและเอางบไปซื้อนักเตะถึง หกสิบ ล้านปอนด์ด้วยอันนี้ตัวเลขกลมๆนะซื้อใครล่ะแพสซันดาก้า ยานิกเวสการ์ดบูบากาลีซูมาเล่นะครับ แลนเบอร์ทรานแล้วก็ยืมอเดโมล่าลุกแมนมา ทำให้ตอนนี้เนี่ยสโมสรเราเนี่ยงบมันติดลบอยู่ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ทำให้ต้องขายออกไป ซึ่งในฟุตบอลลอนดอนเนี่ยเขาบอกว่า อาจค่าตัวของเตเลมันถ้าตกลงกับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยอาจจะอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ ถ้าเป็นราคานี้เนี่ยส่วนตัวนะครับอันนี้ส่วนตัวผมผมว่าโอเค นะครับสำหรับ สามสิบห้า ล้านปอนด์เนี่ย นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวว่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งตัวผมเองมองว่าถูกไปสำหรับค่าตัวของยูริเตเลมันถึงแม้ว่าสัญญาจะเหลือปีสุดท้ายก็ตาม นะฮะ อ่ะก็ถือว่า ในคลิปนี้ก็ขอให้ เตเลมันเนี่ยประสบความสำเร็จกับทีมใหม่นะครับ คือมัน win-win ทั้งสองฝ่ายสโมสรได้เงิน ได้งบเข้ามาเตเลมันได้ไปอยู่ทีมที่ใหญ่กว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมที่เล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกคือเล่นยูโรปาลีกสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอล แต่เชื่อว่าในฤดูกาลหน้า เตเลมันนี่แหละจะไปเป็นตัวหลักและจะพาอาร์เซนอลติด top four ได้มีโอกาสนะ และผมเชื่อลึกๆเลยว่าเตเลมันไปตัวจริง คืออาร์เตต้าเนี่ยเขาอยากจะเล่น สี่ สาม สาม ไงนะครับ สี่ สาม สาม มีใครกันบ้างนะครับประตูก็แรมสเดลใช่ไหมหลัง back four สี่คนซ้ายเทียนี่ขวาโทมิยาสึ คู่เซนเตอร์เป็น เบนไวท์กับกาเบรียลมากันเยสนะครับ กลางสามคนเนี่ยเขาจะเล่นอย่างนี้เลยปาเตเนี่ยเป็นเบอร์หกเป็น holding นะครับ เป็น anchor man เนี่ยและยูริเตเลมันกับมาตินโอเดกาดเนี่ยเป็นเบอร์แปด สองคนเลยให้โอเดกาดเนี่ยเป็น เป็นเบอร์แปดกึ่งเบอร์สิบคือคือยังไงคืออาจจะคล้ายๆเควินเดอร์บอยของแมนซิตี้อ่ะคือเป็นลุกทำเกมสำหรับมาตินโอเดกาดและให้เตเลมันเนี่ยเป็น box to box ก็ได้รับกึ่งรุกก็ได้หรือจะเอาเตเลมันเนี่ยขยับลงมาคู่กับปาเตแล้วให้โอเดกาดเนี่ยเป็นกลางรุกเต็มตัวก็ได้เห็นไหมมันหลากหลายไหมทุกคน ส่วนข้างหน้าเนี่ยก็มีทั้งอ่ะ มาร์ติเนลลี่ สมิธโล บุกโยซาก้าใช่ไหม แล้วก็มีหน้าเป้าที่ได้กาเบรียลเชซุสมาในราคา สิบห้า ล้านปอนด์เนี่ย อาร์เซนอลลงตัวนะครับ ไปสู้กับสเปอร์ นะครับ สเปอร์เนี่ยอ่ะก็เสริมเหมือนกันนะ ทีมร่วมร่วมกรุงนอร์ทลอนดอนเนี่ย สเปอร์ได้ใครเลยบ้างนะครับ อีวานเปริซิส เฟรเซอร์ ฟอสเตอร์ ริชาลีซอน รวมถึงอีทบิซูมาจากไบรตันแอนด์โฮปอัลเบียน สเปอร์ก็เสริมเหมือนกัน คือแข็งเหมือนกัน ซึ่งปีหน้าเนี่ยผมว่าสนุก อาร์เซนอลกับสเปอร์เนี่ยคือลุ้น top four กันเต็มๆอ่ะ คือดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะจบลงยังไงอ่ะนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ ขอให้เตเลมันไปแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งใน ห้า นัดแรกเนี่ย เลสเตอร์ซิตี้เจอกับ อาร์เซนอลด้วยครับ ไปเยือนนะครับ โอ้โห เผลอๆมีโอกาสได้เจอกันเร็ว สำหรับยูริเตเลมัน ก็คลิปนี้ ขอขอบคุณนะครับยูริเตเลมันสำหรับทุกอย่างที่เคยทำให้สโมสรแห่งนี้ครับ พาเลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรได้สำเร็จครับ พาทีมเลสเตอร์ซิตี้ สู้กับทีม top six ได้อย่างสนุก พาทีมติด top five สองปีติด พาทีม เข้าสู่รอบรองฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก เข้าเข้ารอบรองฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ขอขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับ Thank you for all memory for this club ยูริเตเลมัน ขอบคุณมากครับ Good luck ขอให้นายโชคดีครับ